โอ้ยเหี้ยใหญ่ด้วยซ้ำดิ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 
เดี๋ยวซ้ำ ซ้ำยังไงพี่ โอ้โหจิบแล้วนั่น
โอ้ยเสียดาย
ไปไหน
เอาแล้วครับโดน หมายสองโดน
ไปไหน อ่าขันสกาย
แบงค์สกายสกายฟอลสิบยี่สิบครับ
เดี๋ยวมาตะปาป่ามาด้วย
เอาปลามาด้วย
อดสปูนไม่ให้วิ่งเลย
ไหนวะตัว
เดี๋ยวเขามาติดปาก ไม่เป็นไร ฝามันพันปาก
ไหนวะตัว นี่โอ้ยสวยครับโอ้ยตัวนี้ ห้าโล
เดี๋ยวเขาตายเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
โอ้โห ห้าโลได้เนี่ย ถึงไหมฮะ
ไม่ถึงสามโลกว่าสี่โล
สี่โล โอ้โหกัดไม่โดนบัดเบดนะ โทฟี่แล้วเนี่ย
นี่มันยังซ้ำมาเนี่ย
ดีนะมันซ้ำนะ
คนล่อตีอะพี่มันต้องซ้ำสิ ปลาตัวเมียด้วยเนี่ย
โอ้โหน่าจะกัดโดนบัดเบดนะแม่งได้คลิปดีเลยอ่ะ
ดึงลงไปเลยนะ
ฮะ
ดึงลงไปเลยนะ
อืม